จากคู่ข้างหน้าเป็นผอ.แล้วแม่นบ่
แม่ค่ะตะกี้มีคู่นี้ค่ะ
<laughs> ซ้ำไหนอาจารย์
<laughs> ซ้ำนี่
ไอ้ไทยร่องร้อยเก่าพี่น้อง
นี่ลองร้อยเก่าจริงๆเราน้อยๆแห้งวันนี้พ่อก็เริ่มไถมาอีกก็เริ่มใหญ่ขึ้นวันนี้ แห้งแต่ใหญ่เก่าๆอีกว่าที่เนี่ยค่ะแรกเนี่ยแถวเดียวก่อนบ่มีเงินเนาะ
ครับ
ว่าแถวละน้อยแถวละ4-5ต้นต้นละ120เนาะต้นละ
ครับ
180เขากับปลูกไปค่ะหลังเทียอยู่กับตัวแม่แล้วดา จะซื้อมาต้นละ150อยู่กับตัวว่าต้นละ100ใช่ไหมคะเพราะว่าแม่เราซื้อมาแพงแท้ต้นผักกลุ่มหรือผักกามค่ะ
ครับ ผักกุมหรือผักกาม
อันนี้ก็มะตูมแขกแล้วค่ะ
อ๋อมาตุงแขก
อันเฮียนี่มากินลาบ
ครับ
จะสิปลูกอย่างที่เจ้าของมากิน
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ้อกันอีกแล้วเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งเกษตรผสมผสาน
ค่ะ
ถือว่าเป็นโคกหนองมาเนี่ยหน้าได้บ่อาจารย์
ก็ได้อยู่ค่ะก็เป็นแต่ว่าเป็นในสไตล์ของเฮาค่ะแม่น
ก็ได้อยู่แม่นบ่ สไตล์ของเขาเอง
แม่นค่ะ
ก็ถือว่าสิเอิ้นโคกหนองนาก็ได้
ค่ะแม่นค่ะ
เกษตรผสมผสานก็ได้
แม่นค่ะ
หรือว่าสิเอิ้นเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ได้
แม่นค่ะ
นี่พี่น้องก็เอาความเป็นสไตล์ของเจ้าของนี่แหละ
<chuckles>
เพราะว่าเขาเป็นผู้ลงมื
แม่นค่ะ
อทำ
แม่นค่ะ
ส่วนคำตอบอยู่ด้านหลังบ่อาจารย์
ค่ะอยู่ทั้งหลังค่ะ
เอาอาจารย์สิพาพี่น้องไปเบิ้งนี่มีอย่างแน่ก่อ
วางอันเจ้าของเนี่ยปลูกจะเป็นพวกแบบไม้ผลค่ะแล้ว
ครับ มีไม้ผล
ก็พืชผักสวนครัวพวกข่าตะไคร้แล้วก็
ครับ
พวก ต้นไม้ยืนต้นค่ะพวกยางนาพะยูงค่ะก็สิแบ่งโซนกันไว้อยู่ค่ะ
ครับ โอ้คันเว่า ไล่มาเมื่อสักครู่นี่ก็แสดงว่าพื้นที่หลายได้หลายบ่อาจารย์
ค่ะก็ประมาณ14ไร่3งานค่ะ
โอ
แต่ว่าก็ส่วนแต่หลักๆเราก็คือเฮ็ดนาข้าวคือเก่าล่ะค่ะแต่ว่าเอาอย่างอื่นมาปลูกนำค่ะ
้ ครับ เอาแล้วปลูกหม่องใดอาจารย์ค่อยสิมีหน้าเข่าพร้อม
อ๋อปลูกคูนาค่ะ <chuckles>
อ๋อปลูกคู่กันนะ
ค่ะเพราะว่าคูนาเนี่ยเฮ็ดคูนาใหญ่ค่ะเฮ็ดคูนาใหญ่บัดทีนี้
โอ้
ก็ปลูกค่ะ
ครับ
ก็ เริ่มแรกนี่เฮ็ดคูนาน้อยอยู่ค่ะ
ครับ
ต่อมาเริ่มขยายขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนี้เป็นผอ.แล้ว
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ตะกี้เป็นครูน้อยเดี๋ยวนี้เป็นผอ.แล้วพี่น้อง
แต่กี้เป็นครูน้อย อันนี้เป็นผอ. แม่นค่ะแม่นค่ะ
อันนี้ก็สิชี้ให้พี่น้องได้เห็นน้ำว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวบนคันนามีไม้เศรษฐกิจและ
ค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ผลไม้ตามฤดูกาล
แม่นค่ะแม่นค่ะ
เนาะ ป่ะไปเบิ่งอาจารย์
ค่ะ
บ่แสดงว่าเขาบ่ได้เฮ็ดไอ้ในการปลูกต้นไม้นี่เป็นที่แปลงใหญ่ๆบ่แม่นบ่อาจารย์
บ่ค่ะสิเป็นแบบ
อ๋อ
ปลูกนำอั่นคูนาค่ะ
ครับ
แม่นค่ะ
อาจารย์เฮ็ดมาจากปีแล้วนี่
เฮ็ดมานี่3 ปีกว่าค่ะ
3 ปีกว่าติ
เริ่มแรกจากสถานการณ์โควิดที่เฮ็ด
โอ้ติ
หยังบ่ได้นั่นล่ะค่ะแต่พอดีว่าพ่อเลาได้รถไถมาก็เลยเฮ็ดคูใหญ่บัดนี้เจ้าของก็เลยเอาต้นไม้มาปลูก
โอ้อาจารย์ตอนอาจารย์เป็นครูนี่ตอนเจอปัญหาไอ้โรคระบาดโควิดนี่
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเฮามีผลกระทบกับในการใช้ชีวิตบ่อาจารย์
บ่ค่ะเจ้าของอาจสิมันอาจสิโชคดีกว่าผู้อื่นเพราะว่าเราหยุดงานแต่ว่าเราก็ยังเฮ็ดได้จั่งซี้แหมค่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วอย่างปิดเทอมนำพอดีล่ะค่ะแล้วเขาปิดเทอมยาว
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นต่อมาก็เป็นสอนออนไลน์ซะมากกว่าเจ้าของก็อยู่บ้าน
อ๋อ
บัดนี้ช่วงเพราะว่าสอนมัธยมมันสิเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะค่ะมันสิบ่ได้คือเด็กน้อยอั่นประถม
ครับ ครับ
บัดทีนี้เราก็เข้าสอนเป็นชั่วโมงชั่วโมงว่างเราก็มาเราก็เฮ็ดจั่งซี้แหมค่ะบางเที่ยก็นั่งอยู่นำคูนาก็สอน
อืม อ๋อติ
มันมีโทรศัพท์เพราะใช้ระบบ
แม่น
Zoom
อืม
อยู่แล้วค่ะแล้วก็มีพวกนี้ค่ะพวกแอปต่างๆก็เลยก็ได้ค่ะแล้วก็ส่วนมากก็เลยมาอยู่แต่บ้าน
แสดงว่าเกษตรผสมผสานเนี่ยอาจารย์ต้องขอบคุณโควิดด้วยนี่ <laughs> เออ
แม่นค่ะเพราะว่าจุ๊บรู้สึกจุ๊บบอกทุกคนว่าเออโควิดเนี่ยจุ๊บใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสเพราะว่าจุ๊บถือว่าบางคนก็คิดว่ามันเป็นวิกฤตแต่เราก็ถือว่าเราเป็นโอกาสนำล่ะค่ะที่จุ๊บได้มาอยู่บ้าน
ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเลยบ่อาจารย์
ได้ค่ะแม่นค่ะ
คันสมมุติมื้อนึงว่าอย่างเนี่ยตอนอาจารย์เฮ็ดนี่คือว่ามันออกดอกออกผลไปอาจารย์
แม่นค่ะออกแล้วค่ะจุ๊บปลูกปีแรกนี่2 ปีแรกนี่บ่ให้บักม่วงเป็นหน่วยเดะค่ะ
ครับ เป็นหยังอาจารย์
เพราะว่ามันต้นมันสิบ่แข็งแรงเพราะเราอะซื้อกิ่งมันมาปลูกเราบ่ได้ปลูกจากต้นนะคะบัดนี้จุ๊บพุ่มให้มันออกมันดกแรงค่ะ
อ๋อติ อ๋อ ครับ อื
ดก
ม
ดกแต่ว่าบ่ได้แบบบ่ได้ขนาดขายไหมค่ะ
ครับอาจารย์กันยังบ่อยู่ที่มองเห็นอยู่นี่คันสมมุติว่ามันมีปัญหาโรคระบาดไปไสบ่ได้ขึ้นมาอีกอาจารย์ถือว่าได้เปรียบหมู่ได้แม่นบ่
แม่นค่ะ <chuckles> เขาจะแบบ
ก็คือมีหม้องอยู่หม้องกินเลย
แม่นค่ะ
อ๋อบ่ได้ไปไสก็เฮ็ดเวียกอยู่นี้
แม่นค่ะ แม่นค่ะบ่ไปไสก็อยู่นี่ค่ะ
อ๋อ โอ้แสดงว่าวิกฤตเป็นโอกาสดีๆครับพี่น้อง
แม่นค่ะต้องขอบคุณโควิดคนอื่นอาจจะแบบ
แม่นเดี๋ยวสิขออนุญาตให้อาจารย์พาพี่น้องไปเบิ่งได้บ่
ได้ค่ะได้ค่ะ
อาจารย์ปลูกหยังคะนี่นี่ข้างๆนี่
อันนี้ปลูกมันค่ะ
มันติ
แม่นค่ะมันแก้วบ้านเราแหมค่ะมันสีแดง้แต่กี้จุมีฮอดสีม่วง
โอ บ่ให้เสียพื้นที่เลยตัวคั่นน่ะ
แม่นค่ะก็ปลูกมีมันมีผักบุ้งมีบักหยังก็ปลูกไปแม่เป็นคนปลูกค่ะมันนี่แม่เลามักกินมัน
โอ้โอ้น้ำเนี่ยน้ำขอไปคันหน้านี่มีทุกอย่างเลย
ค่ะอันนั้นก็บักแตงค่ะ
คันจะกินนั่นผัดผักบุ้งก็มาเอานี่
ก็ได้ค่ะค่ะแม่นค่ะ
คันจะกินนั่น มันหยังกับมันบัก
แม่นค่ะ
มันแก้วกับเมานี่
แม่นค่ะ
โอ
ปลูกส่วนมากปลูกแบบพอกินถ้ามันแบบมันเหลือกินบ่ทันแม่เลาค่อยสิไปหาขาย
้ โอ้ข้างล่างก็เป็นนาข้าวครับพี่น้อง
ค่ะ
ป่ะไปเดี๋ยวไปพาไปเบิ่งอ๋อนี่ที่อาจารย์ว่า
ค่ะ
จากครูคณะเป็นผอ.แล้วแม่นบ่
แม่ค่ะแต่กี้มีคูนี้ค่ะ
<laughs> ส่ำไหนอาจารย์
<laughs> ส่ำนี้
ไอ้ไสร่องรอยเก่าพี่น้อง
นี่ร่องรอยเก่าจริงๆแล้วน้อยๆแฮงบัดนี้พ่อก็เริ่มไถมาอีกก็เริ่มใหญ่ขึ้นบัดนี้ แฮ่งแต่ใหญ่กว่าเก่าอีกบัดทีนี้ค่ะ
ตอนเฮ็ดครูน้อยๆนี่อาจารย์เป็นครูน้อยอยู่นี่
ค่ะ
เฮ็ดหยังได้บ่
คูน้อยอยู่จะปลูกบักอันเนี้ยค่ะปลูกบักม่วง
ครับ
ค่ะแล้วปลูกบักพร้าวเริ่มแรกเนี่ยแถวเดียวก่อนบ่มีเงินเนาะว่าเทื่อละน้อยเทื่อละ4-5ต้นต้นละ120พู้นเนาะต้นละ
ครับ ครับ
180เราก็ปลูกไปค่ะลางเที่ยอยู่กับตัวแม่เลาด่า จะซื้อมาต้นละ 150อยู่กับตัวว่าต้นละ100ใช่ไหมคะเพราะว่าแม่เลาซื้อมาแพงแท้เพิ่นว่า
<laughs> ครับ อื ม คันคูน้อยๆปลูกบักม่วงแล้วอาจารย์มานี่สมมุติว่าอาจารย์สิใส่ฝุ่นเอาปุ๋ยคอกไปใส่เนี่ยอาจารย์
ค่ะ
ใส่รถแล่นไปเลยบ่คือจังได
แต่กี้น่ะก็รถยู้ได้อยู่ค่ะแต่เดี๋ยวนี้มันบ่ได้
อื
<laughs> รถแม่นี่ล่ะค่ะเป็นคนหาบแม่เลาเป็นคนดูแลเลาจ่มอยู่ค่ะแต่ว่าจุปลูกแล้วเลาต้องดูแลเลาก็เป็นคนดูแล
ม <laughs>
<laughs> ค่ะอันนี้ส่วนมันต้องขอบคุณแม่ล่ะค่ะเพิ่นดูแลให้
อ๋อ จั่งซี้เด้อพี่น้องถ้าเป็นคูน้อยเนี่ยคันเราปลูกผลหมากรากไม้ตามฤดูกาลเนี่ยคันเราสิใส่ปุ๋ยใส่หยังต่างๆเนี่ยมันต้องหาบต้องแบก
ค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะแม่นค่ะ
คันจั่งใดจั่งอาจารย์จุเพิ่นเฮ็ดคูใหญ่นี่คือรถแล่นได้เลย
คูใหญ่เนี่ยเพิ่น รถยู้ค่ะรถยู้แล่นแต่กี้ฝั่งเดียวกับรถพ่อนี่ล่ะรถอีตุ๊กลาวนั่นล่ะค่ะ
อ๋อ โอ
ฟิว
้
เอาฝุ่นไปกองให้
คันนี้เก็บผลผลิตก็แล่นไปเลย
ค่ะ
คันนี้ใส่ฝุ่นก็ขับรถไปเลย
แม่นค่ะ
บ่ได้หาบ่ได้อยู่แล้ว
ค่ะนี่ก็
แม่ก็บ่ได้จ่มแล้ว
แม่นค่ะ
<laughs> เอายังข้างหลังอาจารย์นี่ปลูกหยังนี่บักม่วงหยัง
ค่ะ อันนี้บักม่วงแก้วขมิ้นค่ะ
แก้วขมิ้นติ
ค่ะ
โอ
มีบักม่ว้งแก้ว
จักปีแล้วเนี่ยอาจารย์
นี่แหละค่ะ เข้าปีที่เริ่มนำกันคือ3 ปีกว่า
ครับ
ค่ะ
ป๊าด
สังเกตว่ามันสิใหญ่ เพราะว่า
แม่นแม่น
ถ้ามีอยู่ต้นหนึ่ง
ครับ
ที่จุบให้มันออกหน่วย เอาไปมาต้นเหลือส่ำนี้แล้วมั้งค่ะ <laughs> เดี๋ยวสิเห็น
อื
ไอ้ต้นที่ปล่อยออกหน่วยพวกนี้บ่ปล่อยให้ออกหน่วย
ม ครับ
ค่ะเขาก็เลยใหญ่
โอ้นี่เป็นความรู้นะพี่น้อง
ค่ะแม่นค่ะ
ถ้าซื้อมาปุ๊บนี่จะเฝ้าให้ออกหน่วยคันเขาออกมาคือเด็ดออกเลยบ่อาจารย์
แม่นค่ะ แม่นค่ะจุเด็ดเด็ดเด็ด
เด็ดตอนเขาหน่วยใหญ่หรือว่าหน่วยน้อยๆ
เด็ดดอกมาเลยค่ะบ่ให้เกิดแม่นค่ะเพราะว่ามันเอาสารอาหารทุกอย่างอะไปเลี้ยงหน่วยก็ไปเลี้ยงซุมจุ่มดอกมันเลยเนาะค่ะบัดนี้ไอ้พวกนี้ก็สิขาดสารอาหาร
อ๋อเด็ดดอกเลย อื
ค่ะ
ม
มันก็เลยใหญ่นี่ล่ะค่ะ
ก็คือยังเขาออกลูกมาแล้วเขาก็ต้องเลี้ยงลูกเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะแม่นแม่นค่ะอันนี้
อ๋อ ครับเอาด้านหลังอาจารย์นี่มันผักอีหยังต้นหยัง
อันนี้ต้นผักกุ่มหรือผักกามค่ะ
ผักกุมหรือผักกาม
อันนี้ก็มะตูมแขกแล้วค่ะ
อ๋อมะตูมแขก
อันเฮียนนี่มากินลาบ
ครับ
<laughs> จุมสิปลูกอิหยังที่เจ้าของมากิน
โอ
พ่อสิ้มากินลาบงัว
แม่น
ค่ะ
อาจารย์คันเฮาเอาวังสะพุงของเป็นที่ตั้งนี่ล่ะเฮาสิได้ดูแลดี
แม่นค่ะ แล้วก็บักลิ้นฟ้า
อ๋อ
พ่อนี่มักตื่นขึ้นมายามเช้าหาแต่เรื่องไปเก็บดอกลิ้นฟ้าบัดนี้พอได้จุปลูกแล้วเลาก็บ่มาเก็บของเจ้าของว่าจริงๆแล้วเลาอยากไปทางนอก เพราะเดี๋ยวมีแล้วบ่เก็บเลย้ค่ะแม่นค่ะ
โอ เจ้
บักดอกแคป่าก็มักไปเก็บนำป่าจุมีแล้วเลาก็บ่ไปเก็บคือกัน
เออ ครับ
แล้วก็บ่มาเก็บของเจ้าของพร้อมอยู่ว่า อ๋อ นั่นสงสัยเป็นเหตุผลให้เลาได้ออกจากบ้านหรือเปล่า
ไปเบิ่งต่อแล้วนี่เด้อาจารย์น่ะเนี่ยต้นหยังนี่
อันนี้ต้นหมอนค่ะ
ม่อน
แม่เลาปลูกแต่ว่าบ่เลี้ยง แต่ว่า อั่น คนไทบ้านเพิ่นก็สิมาขอเก็บ
ปลูกไว้ให้พี่น้องติ
อันนี้ แม่นค่ะ พี่น้องผู้ใดเพิ่นเลี้ยงหมอนเพิ่นก็มาเก็บ แล้วเพิ่นก็บางเที่ยเพิ่นก็ให้เงิน บางเที่ยเพิ่นก็เอาดักแด้มาให้กิน <chuckles> ค่ะ
โอ้นี่เกื้อกูลซึ่งกันและกันแสดงว่าคุณแม่เพิ่นวางแผนพี่น้อง
ค่ะ แม่นค่ะ ก็แฟนของอาวที่เลามาว่างหั้นล่ะ บางเที่ยเลาก็มาเก็บคือกันเดะ
อ๋อ
เพราะว่าเลาเลี้ยง
ครับ
ไหมใช่ไหมค่ะ อันนี้ก็สิใบใหญ่
อันนี้ปลูกยากบ่อาจารย์
อันนี้ล่ะแฮ่งแต่ปลูกง่ายค่ะ
ที่
ปลูกไว้นี่ขึ้นเลยค่ะ
เอาจังไดไปปลูก
เอา อั่น ฟันต้นนั่น ฟันต้น
ฟันตอมันเนี่ยต้นมันเนี่ย
แม่นค่ะ ประมาณลำต้นก็บ่ได้แก่แรงไหมค่ะเอาแบบพอสาวๆเขานี่ล่ะค่ะ
ครับ
ประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันต้นใหญ่เนาะค่ะ
แล้วมันออกหน่วยเฮากินหน่วยได้บ่อาจารย์อันนี้
อันนี้นี่กินได้ค่ะ แต่จุมีพันธุ์ที่แบบมีหน่วยก็มีค่ะ สองต้นอยู่หั้น แต่ว่าจุบ่มีเวลาขยาย
อ๋อ ครับ
อันนั้นก็เป็นพวกมัลเบอร์รี่ที่แบบกินหน่วยคือกันค่ะ อันนี้เป็นแบบเลี้ยง แต่ว่ามันมีหน่วยคือกัน เราก็กินได้ แล้วก็หมู่นั่นล่ะค่ะ จุก็ปลูกไปซุอย่างคือกัน <chuckles>
อาจารย์อันที่บ่าวยุทธถามว่าเอาอาจารย์คือปลูกที่กันแท้มันได้ผลผลิตบ่จังซี่เด้ครับ
อ๋อ จริงๆแล้วน่ะ แม่
ครับ
อันเนี้ยแม่เป็นคนปลูก เลาก็ปลูกตามเลาแบบสมัยเก่าไหมค่ะเลาก็เลยเป็นแบบปลูกถี่แต่ก็ได้เดะค่ะ
ครับ
ได้ใบนี่ล่ะค่ะ เพราะต้นนี้มันเขาปลูกเอาใบ
ครับ
ค่ะ ได้ใบค่ะ
แต่ว่ายังบ่อยู่สังเกตนี่พี่น้องยังมีบักพร้าวกับบักม่วงแล้วก็คุณแม่เลาปลูกม่อนแซมก่อนสิได้กินบักพร้าวก็ได้ม่อนไปซะก่อน
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ แม่น ได้หมอนก่อน แม่นค่ะ จริงๆแล้วอะ พวกจุปลูกพวกหมู่นี้ก่อนค่ะ ก่อนที่สิมาเป็นบักพร้าวนี่ คูนานี่จุปลูกแมงลักเดะค่ะ ปลูกพวก อั่น ผักสวนครัวก่อนเดะค่ะ
ครับ
แล้วพอแต่ต้นไม้ใหญ่ขึ้นนะคะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ประมาณปีที่สองที่สามมันก็เริ่มบ่ได้ปลูก
ครับเฮาก็ตัดก็ได้เพราะว่าม่อนหมู่นี้มันก็บ่ได้แม่นว่าเป็นพืชที่
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ ตัดเรื่อยๆคือกันค่ะนะ
แม่นก็ต้องตัดเรื่อยๆค่อยแตก
แม่นค่ะ นี่เราตัดเขาค่ะ
อ๋อคันเฮาบ่ อยากได้เฮาออกก็ได้
แม่นค่ะ หมอนเอาออกก็ได้ค่ะ
อ๋อ ป่ะครับ
จุก็ปลูกบักพร้าวไปนำ
แสดงว่าอาจารย์
ตอนที่จุปลูกนี่กะว่าให้ตัวนี้บังร่มบักพร้าว เพราะมันแล้งแรงอยู่เดะค่ะ
อ๋อ อันนี้วัตถุประสงค์
แม่นค่ะ
ครับ บ่แม่นว่าสิให้บังซื่อๆก็ได้ผลผลิตเขาพร้อมได้กินนั่นดักแด้พร้อมเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
แม่เราบ่ให้ปล่อยให้เสียโอกาสเลยครับอาจารย์นี่
ค่ะ แม่นค่ะ <chuckles>
โอ้
บ่รู้ว่าต้นนี้หรือเปล่าที่จุปล่อยให้มันออกหน่วย
แต่ว่าแปลงอันข้างเคียงเพิ่นกับคันนาก็บ่มีเด้อาจารย์
เออค่ะ แต่กี้บ่มีเลยเดะค่ะ อันนี้ถือว่าเลามาเฮ็ด
นี่
เลาเห็นจุเฮ็ดเนี่ย เลาเลยมาเฮ็ดคูกลางใหญ่กันแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วเลาก็เริ่มปลูก สิเริ่มเห็นต้นไม้เลาคือกัน อันนี้พี่น้องกันค่ะ
เต้
แม่นค่ะ แม่เลาเป็นน้องสาวพ่อใหญ่จุ๊บนี่ล่ะค่ะ
ครับ ก็แปลว่าเพิ่นเห็นครูบาอาจารย์พาเฮ็ด
แม่นค่ะ แม่นค่ะ เลาก็มาเบิ่งเรื่อยคือกันค่ะ
<laughs> อ๋
แม่นค่ะ
คันบ่เฮ็ดจังซี่นี่เพิ่นก็บ่มีหม่องเซาฮ่มเลยในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแม่นบ่
แม่นค่ะโอ้แต่กี้แบบว่าแดดค่ะ แดดแดดแดด
ครับ
อันนี้ขึ้นมาหม่นอยู่ได้เลยค่ะ
ครับ ไปอาจารย์ไปเบิ่งก่อนแล้วในเรื่องระบบน้ำตะกี้บอกพี่น้องนะเฮ็ดจังได๋ก่อนอาจารย์ตอนเฮาปลูกใหม่ๆอ่ะ
ค่ะ ตอนจุปลูกใหม่ๆเนี่ยค่ะโชคดีว่าเฮาเนี่ยแบบวางท่อมาไว้อยู่แล้วค่ะ วางท่อก็คือสูบน้ำมาใส่ข้าวเวลาเฮาเฮ็ดนาเวลามันแล้งบัดนี้จุเลยบอกพ่อว่าพ่อเอาโอ่งมาให้แหน่สองหน่วยแล้วก็เอามาให้อีกว่าสองหน่วย
อยู่ด้านหลังก็มีอีก
นี่ค่ะสองหน่วยหม้องนี้ค่ะ เริ่มแรกของจุ๊บเลยคือโอ่งสองหน่วย
ครับ
แล้วบัดทีนี้คูนี่จุ๊บก็ปลูกแล้วแต่ก่อนน่ะจุ๊บแฮงบ่มีปั๊มน้ำไหมค่ะยังใส่ระบบแบบเป่งน้ำหรือว่าสายยางเพิ่นก็น้อยๆเนาะค่ะบัดนี้เจ้าของก็มีความรู้แหน่ก็เลยไปซื้อปั๊มมาซอยดึงน้ำแม่ก็เริ่มลากสายตะกี้แม่ห้ามหดตะลิโตนลาว
โอ้
<laughs> บัดนี้นี่ก็เลยเป็นแบบ ตอนเริ่มแรกนะเฮ็ดอยู่คูนี่ก่อนหมู่ค่ะ
ครับ
แล้วก็คูนั่นนะคะ
ครับ ค่อยขยายไปทีละหน่อย
จุบบ่ได้เริ่มแบบว่าเริ่มฟึบเทื่อเดียวเด้อค่ะ ไปเทีละคูค่ะคูนี่เต็มจุบไปคูใหม่
ครับไปทีละ คู่นี้ผ่านอันผออนุมัติแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดคู่ใหม่
แม่นค่ะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะบ่ได้แบบปึ้มเทื่อเดียวได้เพอแม่เราเป็นคนแพงที่แล้วอยากมันน้อยลงจังซี่
ครับ ป้าอาจารย์มาเบิ่งฟังนี่อาจารย์นะ
ค่ะ
มึงคุณจะมาเบิ่งอันนี้มึงบักกันแตง
ค่ะ บักอึอันนี้
บักแตงเบิ่งพี่น้อง
นี่แหละค่ะมดมันขึ้น
โอ้ยแต่ว่าเพิ่นบ่ปล่อยให้อันพื้นที่เสียโอกาส
นี่แหละค่ะมดขึ้นมันก็เลยเป็นแล้วก็หนอนนี่
ปลูกแบบอินทรีย์
เนี่ยค่ะ
คันได้จากสวนนี้ไปบ่ต้องห่วง
แม่ค่ะเจ้าของกินเอง
ครับ เบิ่งนอคาพี่น้องป้า
อันนี้ค่ะนี่เป็นกอแรกเลยค่ะ
กอแรกเลยเนี่ย
กอแรกก่อนที่สิขยายไปหม่องอื่น ไปซื้อนำแม่ของผู้ใหญ่บ้านที่เล่าพันตายแล้วซื้อแม่ใหญ่ใบ
ครับ
เอามาปลูก แล้วก็ฮดดูแลกันมาค่ะแม่นค่ะ
ค่ากับอยู่นี่พี่น้อง
ค่ะ อันนี้ค่ะสองกอแรกเลยค่ะสองกอแรก
โอ้บักม่วงหลายเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะจุ
อาจารย์ปลูกไม้ผลก่อนเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ จุปลูกไม้ผลก่อนค่ะ
ห่างจากเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์เฮาปลูกระยะห่าง
อู้จุ
ประมาณจักเมตร
ประมาณเขาบอกว่า
ประมาณ6เมตรบ่อาจารย์นี่6เมตรได้นี่เนาะ
แม่นค่ะ เขาบอก5 เมตรเด้อจุก็บางทีก็มันมีช่วงที่มันมีช่วงห่างใช่ไหมคะประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ
แล้วแตะกอนเนี่ยจุบเพาะบักฮุ้งค่ะเพราะนั้นบักฮุ้งจุบสิเต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้นี่ต้นไม้พวกนี้ใหญ่ขึ้นมันก็เลยปลูกบักฮุ้งบ่ได้ตะกี้มันขายบักฮุ้ง
โอ้นี่พี่น้องเมืองอยู่ข้างบ้านเลยครับยางออกมาสวนเมืองครับเมืองหน้าเขาอันนี้ตะไคร้เบิ่งพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ ตะไคร้ค่ะ
ปาดอาจารย์ตะไคร้เขาปลูก
แม่ปลูก
คือปลูกที่คักแท้
แม่ลาวปลูกแล้วแบบว่าลาวก็สิว่าแบบอิหยังของลาวบ่ ลาวปลูกแบบว่ากันดิน
กันดินสไลด์
แม่นค่ะ
นี่พี่น้องเป็นหยังแม่คือจั่งค่อย
กันดิน ปลูกถี่
ปลูกถี่
เนี่ยค่ะ สังเกตว่าหม่องนี้
นี่ครับ บ่พังเลย
แม่ลาวปลูกตะไคร้นี่บ่พัง แต่พวกนั้นน่ะต้องดันขึ้นใหม่เด้ค่ะ
นี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวยุทธสิให้พี่น้องได้เห็นเปรียบเทียบกันครับ
อันเนี้ยบ่สุด
อ๋อ อันนี้บ่ได้ปลูกตะไคร้
นี่เลยได้ดันดินใหม่
อันนี้ดันดินใหม่
ก็เลยได้ปลูกบักแตงมื้อนี้ เดี๋ยวหลังจากปลูกมื้อนี้แล้ว เดี๋ยวแม่ลาวสิปลูกให้อีกค่ะ เพราะว่าทางนี้บ่ได้ปรับดินใหม่เด้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าแม่ปลูกตะไคร้รัดไว้ และทางนั้นน่ะได้ปรับใหม่อีก
ครับผม นี่
อะไรลงไป
พี่น้องเลือกเบิ่งครับว่าสิดันดินไหมหรือว่าสิปลูกตะไคร้
ปลูกตะไคร้
เออ ปลูกตะไคร้นี่สิซอยดินพังครับ ดินสไลด์
ค่ะ ซอยได้อีหลีค่ะ ยอมรับเลยค่ะ
แม่น นี่แล้วก็ได้ขายพร้อมแม่นบ่อาจารย์
ได้ขาย
ได้อยู่ได้กินพร้อม
แม่นค่ะ
อ๋อ
แต่กี้นี่สิเฮ็ดหยังนี่มีแต่ไปซื้อแต่ตะไคร้ จุ๊บก็เลยไปหามาปลูกแล้วแม่ลาวก็เลยแบบขยายไปเรื่อยๆค่ะ แม่นค่ะ
โอ้ แม่ลาวคิดการไกล ลาวเฮ็ดให้เบิ่งซะก่อนพี่น้อง
ค่ะ
นี่บ่โอ่งอ่ะ
นี่ค่ะ โอ่งสองหน่วย อ๋อ หลักการเดียวกันก็คือ
หลักการจั่งใดอาจารย์
ต่อท่อทะลุแล้วก็เอาน้ำลงหม่องเดียว เดี๋ยวมันก็ไหลมานี่ค่ะ แล้วบัดนี้
ตะกี้บ่มีปั๊มแม่นบ่อาจารย์
แม่น ตะกี้บ่มี
บ่มีปั๊ม ใส่ โอ้ เอาตอนมาใหม่ๆเนี่ยคือไอ้
ค่ะ
อันนั้นก็คือไอ้
ค่ะ
ท่อเมนน่ะ เมนหลักเอาน้ำมาใส่โอ่งนี่บ่
แม่นค่ะ
น้ำมาใส่โอ่งนี่
เขาก็เอาปั๊มหย่อน บัดนี้ก็มีสายยางของแม่นี่แหละค่ะ
แต่ว่าตะกี้บ่มีปั๊มก็คือใส่
โอ้ย ใส่ระบบ
เปิดก๊อก
ค่ะ แล้วก็ตักเอาค่ะ แล้วก็สิมีถังดำ แม่ก็หิ้วหด โอ้ย ครับ ผ่านจุดนั้นมาแล้วค่ะ
อันนี้ก่อนที่สินิ่งก็กลิ้งมาก่อน
แม่นค่ะ
บัดนี้นี่ใหม่ล่าสุดแล้ว บัดนี้ใส่หยัง ไดโว
ใส่ไดโวค่ะ
โอ้ นี่ใส่ไดโวพี่น้อง ทันสมัยแล้ว
หมดไปสองตัวค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ตัวที่สองค่ะ
อ๋อ เฮ็ดจั่งใดอาจารย์ ทำการทำงานของเขาเฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยว
ใส่ไฟฟ้าหรือว่าใส่พลังงานแสงอาทิตย์
ใส่ไฟฟ้าค่ะ โชคดีที่เฮามีไฟฟ้าอยู่นี่
ครับ
มานี่มันก็เลย จุ๊บก็เลยดึงสายไฟมาฮอดนี่ เฮาก็
ครับ
เฮาเอาอันนี้ลงแล้วก็ แม่นค่ะ ต้องใส่ไฟฟ้า เพราะว่าบ่ทันได้ใส่พลังงานแสงอาทิตย์
เอาไดโวนี่โยนลงในโอ่งเลยเพราะว่าในโอ่งนี่มีน้ำนี่ครับพี่น้อง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แล้วก็สายไฟ
แล้วก็สายไฟอาจารย์เพิ่นก็ต่อสายยาง
แม่นค่ะ
ฉีดได้เลย โอ้
แม่นค่ะ
ตะกี้ก็ใส่ระบบหิ้วหาบ
แม่นค่ะ
ขวดก็เจาะ
ขวดนี่ก็สมมุติว่าใส่น้ำแบบนี้แหละค่ะ บ่เต็ม ครับ ก็ไปจุ่มลงไว้นำโคนต้นไม้หมู่นั้นนะคะ
ครับผม
ต้องขอบคุณแม่ เพราะว่ามันรอดได้ย้อนแม่
ไป สิไปเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
โซนไม้ป่าแม่นบ่อาจารย์ ที่เหลียวเห็นหมู่แม่นบ่
แม่นค่ะ อันนั้นไม้ป่าค่ะ อันนี้พอได้คูนานี่แล้ว ก็มาเฮ็ดคูนานี่ ซึ่งคูนานี่แรกๆเลยเป็นคูนาบักฮุ่ง ก็ดกดกดกค่ะ ดกแฮง
อาจารย์ที่เพิ่นว่าคันนาทองคำนี่แม่นบ่
ค่ะ ก็มาที่นี่ระหว่างที่จุปลูกบักฮุ่งเนี่ยจุก็ปลูกต้นผักติ้วบักหยังอันนั้นมอนเบอรี่แล้วก็ต้นยางนาไปอีกค่ะ
ครับ
อันนั้นสิเป็นเจนใหม่
มีบักที่บ้องเห็นนี่พี่น้องมีบักเขียบ
แม่นค่ะ
มีคา มีบัก
บักมะรุมมี
มะรุมบักซีดา
แล้วก็มอนเบอรี่
มอนเบอรี่
หมู่หน่วยใหญ่ๆเลยล่ะค่ะหมู่นั้นค่ะ
ครับผม
แล้วก็ทั้งหลังก็สิ
เริ่มต้นจากคู่แรกก็คือคู่นี้
แม่นค่ะ คู่นี้ค่ะ
คู่นี้เฮ็ดสำเร็จแล้วก็ย้ายมาคู่นี้บ่อาจารย์
มาคู่นี้ค่ะตะกี้ปลูกบักฮุ่ง
ครับผม
จุ๊บก็เลยเอาไม้ยืนต้นมาปลูกไว้เพราะว่าบักฮุ่งมันมีอายุแค่ปี2ปี
ครับผม
3ปีเดี๋ยวมันก็ตายค่ะ แล้วก็มาคู่นี้
คู่นี้บ่อาจารย์มาเนี่ย
คู่นี้เนี่ยปลูกเป็นไม้ผลค่ะ
อ๋อไม้ผล
ตอนแรกเลยจุ๊บปลูกบักเงาะแล้วก็ตาย <laughs> บักกระท่อนแล้วก็ตายมันหลายอันแล้วก็สตอที่ยังอยู่คือบักละมุดส้มโอแล้วก็บักนาวค่ะ
อาจารย์พ่อสิบอกได้ว่าบักเงาะเป็นหยังคือบ่ยั่ง
บักเงาะนี่จุ๊บอาจสิแบบจุ๊บซื้อมาสองต้นก็ตายทั้งสองต้นเหมือนกับว่าดินเนาะทั้งดินทั้งการพรวนดินทั้งการเตรียมดินนำล่ะค่ะทั้งแดดแห้งโพด
ครับ
มันอาจสิอากาศบ่เหมาะกับเขา
ครับ
นำล่ะค่ะเงาะก็เลยตาย
บางอย่างก็
ค่ะ
ไม้ผลแต่ละชนิดก็อาจสิบ่เหมาะสมกับพื้นที่
แม่นค่ะ
ก็เลือกในส่วนที่เขาเหมาะสม
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ก็ต้องขอบคุณเขาเด้
แม่นค่ะเฮ็ดให้เฮาฮู้
<laughs> ว่าวันนี้ก็ลงให้เป็นผักสวนครัวบ่อาจารย์
ค่ะแม่นค่ะก็เป็นบักมะเขือพวง
มะเขือพวง
แม่นค่ะก็เอามา
เดี๋ยวส่วนผลไม้ที่เหลือเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวยุทธมองเห็นก็คือสระน้ำอาจารย์
สระน้ำแม่นค่ะ
สระน้ำนี่ อันนี้งบมาแต่ไสเนี่ยอาจารย์
งบเจ้าของเอง
งบเจ้าของเองติ
ก็คือขุดจากนี่แหละค่ะ ไปถม
อ๋อ
ที่หม่องหั้นล่ะค่ะ
เป็นหยังคือขุดสระน้ำอาจารย์ในเมื่ออาจารย์บอกว่ามีสระน้ำ
ใหญ่เนาะ
ใหญ่อยู่แล้ว
อันนั้นน่ะตอนแรกนะวางแผนก็คือว่าเฮาอาจสิเฮ็ดแบบเจาะบาดาลเป็นโซลาร์เซลล์
ครับ
เพราะว่าบางที่น่ะน้ำสระหนองงูบางที่บางปีมันก็แห้งไหมค่ะ
ครับ
เฮาไปใส่หลายอันไทบ้านคนอื่นเพิ่นก็ใส่คือกัน อาจสิบ่เพียงพอก็เลยวางแผนว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าของสิมีตาน้ำอยู่หม่องนี้
ครับ
บ่แม่นรู้สึกหรอกค่ะ ตอนขุดนี่มันก็ขึ้นมาอยู่
อ๋อ
<laughs> บัดทีนี้ก็เลยคิดว่า เพราะว่าเราเวลาเขามาจับ เพราะว่าเจ้าของเจาะบาดาลหม่องหั้นเขาเคยบอกอยู่ว่า
ครับ
ไอ้หม่องน้ำที่มันหม่องใหญ่เลยสิอยู่หม่องนี้จังซี้ไหมคะ เพราะว่ามันสิเป็นหินเด้ค่ะ แต่ถ้าทะลุหินลงไปได้น่ะจะเป็นน้ำ
อันนี้นี่กว้างยาวเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์ เลิกเท่าไหร่นำ
เลิกนี่ประมาณจัก 3 เมตรอยู่
3 เมตรเนาะ
3 เมตรอยู่ค่ะ
กว้างเด้อาจารย์
กว้างนี่ กว้างมันเป็นแบบผืนผ้าเนาะ
โอ้ น่าจะยาวนี่กว้างนี่ประมาณ 40
ค่ะ ประมาณ
50 เมตร 40 เมตร 50 เมตรพี่น้อง
ประมาณนี้แหละค่ะ
นะครับ
เพราะว่าไฮ่นี่เนี่ยสิประมาณ
ความยาวบ่ได้ แต่ว่าความกว้างน่าจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
20กว่าเมตรนี่พี่น้อง 24 เมตร
20 เมตร ค่ะประมาณนี้ล่ะค่ะ
นะครับ เลิก3 เมตรเนาะอาจารย์
ประมาณค่ะมันสิตื้นได้อยู่หม้องหั้นเพราะมันหิน
แล้ว ครับ แล้วน้ำนี่มาจากไสเนี่ยอาจารย์
น้ำนี่มาจากเนี่ยค่ะ ฝน
น้ำฝน
แม่นค่ะ
บ่มีน้ำใต้ดินที่ขึ้นมาเติม พวกโซลาร์เซลล์บ่มี
บ่ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันสิมีน้ำซึมขึ้นมาอยู่ตลอดอยู่ค่ะ
ครับ
หม่องหินนั่นล่ะค่ะ
ครับ เลี้ยงปลาบ่เนี่ยอาจารย์
เลี้ยงค่ะ ปลาหลายอยู่ค่ะ บ่ได้เอาหัวอาหารมาลองเบิ่ง
อ๋อ อาจารย์ขุดได้จักปีแล้ว
ขุดได้ประมาณสิ 2 ปีหนึ่งค่ะ ประมาณปี สิเข้า 2 ปีเองค่ะนี่
น้ำม่มปีบ่
น้ำเจ้าของเนี่ยบ่แห้งค่ะน้ำม่มอยู่ค่ะ
บ่แห้งติ
แม่น อ๋อ แต่ว่าสาผู้อื่นเพิ่นแห้งเด้อค่ะ แต่ว่าสาจุมันสิมีน้ำขึ้นมา
ครับ อันนี้ก็คือกลายเป็นที่หล่อเลี้ยง
ค่ะ
ในสวนเฮา
แม่นค่ะ
อ๋อ
น้ำค่ะ
ก็ควร ผู้ใดเฮ็ดเกษตรก็ควรที่สิมีที่กักเก็บน้ำ
มีแหล่งน้ำ
แหล่งน้ำเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นค่ะ จุก็ใส่
ถึงเสียวสิมีแหล่งน้ำสาธารณะ แม่นค่ะ บางครั้งในการใส่มันก็ต้องมีข้อจำกัด
แม่นค่ะ มีข้อจำกัด ครับ ก็เลยวางแผนไว้ค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ต่อไปอาจจะเป็นโซลาร์เซลล์ เจาะบาดาลโซลาร์เซลล์อยู่ค่ะ
แล้วผลไม้ที่อาจารย์ว่าเหลือนี่เหลือหยังก่อ
เหลือบักละมุด
ละมุดติ
ได้กินอยู่ค่ะ ดกดกดกเด้อค่ะ
อ๋อ อาจารย์เขาเอิ้นสายพันธุ์หยัง หน่วยกลม หน่วยรี คือหน่วยหยัง
หน่วยกลม อันนี้หน่วยรีค่ะ
ติ
หน่วยยาวๆ ใหญ่ๆ อันนั้นหน่วยกลม
โอ้ สั่งบ่มีหน่วยนี่สิได้ซิมแน่
<laughs> กำลังเป็นค่ะ
อ๋อ อันนี้ใส่กิ่งพันธุ์บ่อาจารย์ หรือจั่งใด
แม่นค่ะ ใส่กิ่งที่จุ๊บตั๋วว่าซื้อมาประมาณ 150 จุ๊บบอกแม่ต้นละ 100 กับสองต้นนี่
<laughs>
เพราะฉะนั้นถือว่าจุ๊บซื้อแพง
บางครั้งอะในเรื่องของการตั๋วก็คือเป็นกุศโลบาย
แม่นค่ะ
บ่ให้เพิ่นคิดหลาย
แม่นค่ะ
นะพี่น้อง
แล้วก็สิว่าจุ๊บ
แต่ว่าเพิ่นบ่คิดหลายตอนที่เพิ่นเอาไปขายแหละเนาะ
แม่นค่ะ
ได้กินหลายเพิ่นจะ
อันนี้ลาวเป็นคนมักกินละมุดที่จุ๊บปลูกย้อนแม่เนี่ยค่ะเนี่ย
อ๋อ
แม่นค่ะ แล้วก็กินของลาว แล้วก็ไปบ่มกินของลาว
เอาอาจารย์มาหม่องนี้คือคูใหญ่แท้เอา
นี่แหละค่ะ นี่แหละคูใหญ่มากเลย
คือคูนี่เป็น ผอ. เลยนี่
แม่นค่ะ
โอ้
แต่มันเป็นดินแบบใดนะคะ จุ๊บบ่ทันได้ปรับปรุง แต่ว่าจุ๊บสิเอาชนะมันได้อยู่ ให้มันเกิดหญ้า
อันนี้เป็นดินก้นบ่อพี่น้อง
แม่นค่ะ
ดินก้นบ่อ
นี่หญ้ามันเริ่มเกิดได้นี่ แสดงว่ามันก็เริ่มสิได้แล้วค่ะ
ดินเริ่มดีแล้ว
ค่ะ
ดินดีย่อมมีหญ้า
ค่ะ
ครับ
ตะเกียบตะกอนเนี่ย โอ้ย มันบ่ขึ้นเลยค่ะ
ครับ
แม่น
ไป ค่ะ อาจารย์ ไปเบิ่งต่อพี่น้อง บ่ทันได้แล้วเด้
อันนี้ก็บักนาว
ยังทันฮอดไม้ป่า
ค่ะ บักนาวนี่ปลูกจากเม็ดค่ะ เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ก็เลยรอเวลาแค่นั้นเลยค่ะ มะนาวแป้นปลูกจากเมล็ดค่ะ
โอ้ นี่มาเบิ่งโซนไม้ป่าพี่น้อง มาที่นี่มากับไม้ผลอยู่นำกัน อาจารย์ คืออยู่นำกัน ไม้ป่ากับไม้ผลนี่
ตอนแรกน่ะจุ๊บปลูกไม้ผลไว้ที่นี่ ฝั่งนี่จุ๊บ โอ้ย แบบซื้อพี่สาวมาขายต้นไม้ให้ต้นละ 10 บาท
ครับ
ก็เลยซื้อซอยเขาบัดนี้ หมู่นั้นมันปลูกเต็มแล้ว จุ๊บก็เลยมาปลูกไว้นะมันต้นน้อยๆส่ำนี้หนึ่งไหมค่ะ
อ๋อ
ก็บ่คิดว่ามันสิรอดมันก็เลยรอดมาเป็นพวก
พะยอมพี่น้อง
ค่ะ
พะยอมพูดอ่ะอันนี้จักปีแล้วอาจารย์
อันนี้ก็ประมาณ3 ปีป่ะค่ะ
3 ปีพี่น้อง
ค่ะ 2-3 ปี
พะยอมสวยเลยครับนี่
ค่ะ
ข้างๆต้นบักม่วงเลย
แม่ค่ะอายุเขาสิเท่าๆกันอยู่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าจุ๊บเริ่มพร้อมๆกันบักนาวบักม่วง
อาจารย์เราไปยางมึงอันส้นดันนี่ปะนี่ไหมตรงร่องกลางเนี่ยเป็นอุโมงค์เลย
ค่ะ อ๋อค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อ
ได้
อันนี้มะฮอกกานีเนาะอาจารย์เนาะนี่
แม่นค่ะมะฮอกกานีอันนี้ต้นละ10 บาท
ต้นละ10 บาทด้วยกัน
ค่ะอันนี้ต้นกีตาร์หนอนกิน
อันนี้3 ปีกันบ่อาจารย์
อันนี้นี่สามสิบทอมูนั่นนะคะมูนั่นเขาเป็นรุ่นแรก
ครับ
อันนี้สิสากก็กันปีหนึงอยู่ค่ะประมาณสัก2 ปีกว่า
มะฮอกกานีเนี่ยนะ
ค่ะ2 ปีกว่า
โอ้แต่คือพุ่งไว้แต่อาจารย์
พุ่งไว้อยู่ค่ะ
พุ่งไว้นะนี่
2 ปีกว่า เพราะว่าหมู่นั้นมัน3 ปีกว่าเนาะค่ะ
อ๋อ
หมู่ใหญ่ๆเห็นไหมคะ
ครับ
อันนั้นสองมะฮอกกานีเป็นแบบว่าพุ่งไว้สูงไว้
ครับ
พุ่งก็ยางนาอีกอยู่ว่า ไว้กว่ายางนา
โอ้พี่น้องมะฮอกกานีนี่ไม่น่าปลูกมากๆเลยพี่น้องเมืองของอาจารย์นี่แสดงว่าดินหมองนี่ถือกับมะฮอกกานีได้อาจารย์
ค่ะ แม่นค่ะจุปลูกบ่ตายจักต้นฮอกกานีจุจึงได้ปลูกแบบเล่นๆเบิ่งมาปลูกใส่หอยกับต้นแดง
ต้นแดง
แปลว่าฮอกกานีใหญ่ไว้กว่า ค่ะ
ท่วมหัวอาจารย์เหรอ
ค่ะ
ต่อไปเอาผักหวานปลามาลงได้อาจารย์
ค่ะมี ไปได้น้ำอาจารย์มาแล้วให้มาประมาณ2-3ต้นนี้อยู่หันอยู่ค่ะฮอกกานีเขา
ครับ นี่พี่น้องบนคันนา
ค่ะ
มีไม้เศรษฐกิจนี่
ค่ะ
เป็นไม้บำนาญในพร้อมแน่นอนอาจารย์
ค่ะแม่นค่ะ
โอ้
ฮอกกานี
เฮ็ดควบคู่กับงานประจำพี่น้องใส่เวลาแค่เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
อันนี้บักขามพันธุ์ยังไงอาจารย์คือบ่มีใบ
บักขามพันธุ์สมจะแบบว่าเขาปลูกบักขามแบบหวานในของเลยปลูกสมจริงๆเราเขาบ่ตายนะคะเหมือนกับว่ามันนั่น
เขาสลัดใบติ
เมียนค่ะทั้งหนอนนี่กำลังแตกใหม่อยู่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้แป๊บเดียวเลยค่ะนี่อายุเท่ากันแต่ว่าลุงเรามาเห็นเราบอกอยู่ว่าของลุงปลูกได้5 ปีแล้วต้นของเราสิประมาณซ้ำนี่บ่เราว่ะ
โอ้
เอาของมึงไม่ลุงเมืองดูพะนะจุบก็เลยเอาเพราะว่าจุบเพาะแม้กระทั่งต้นที่อยู่นะเอา
ครับ
สมพรเองเราก็มาเอาจากนี่นี่ค่ะบักขามจุบเพาะหลายต้นกันเลย
อันนี้บักขามส้มติอาจารย์
แม่นค่ะบักขาม
เป็นหยังคือบ่ปลูกบักขามหวานคือเพิ่น
จุบว่าบักขามหวานคนปลูกหลายแล้วเจ้าของก็เลยปลูกบักขามส้มมันแตกต่างเพราะว่าคนเฮามันก็กินบักขามส้มคือกันกับ
อ๋อ
จุบเห็นอันที่ว่าเขาแกะไหมคะที่ว่า
ครับวันทางนาเฮามองไปถึงวันทางนาเฮาก็อาจสิแกะ
แม่นค่ะ
เอ
อาจสิแกะ
อ แกะหน่วยส้มไปเฮ็ดเป็น
แม่นค่ะ
ใส่ต้มใส่แกงพี่น้อง
แม่นค่ะเพราะว่าคนหนึงเขาปลูกบักขามหวานจุบปลูกแต่บักขามส้ม
ขามหวานเฮาซื้อกินกันเลยดอก
ค่ะเพราะว่าเฮาหน่วยเฮาอาจสิบ่ดีเท่าของเขาซ้ำ
ครับ
อันนี้กับบักขามส้มคือกันค่ะ
อาจารย์มันมีผลบ่ระหว่างเขาเนาะปลูกไม้ป่ากับไม้ผลอยู่นำกันนี่
นี่จุกกับบ่รู้คือกันนี่ค่ะเป็นการทดลองแต่จุกคิดว่ามันก็สิเป็น
ก็น่าจะเกื้อกูลกันได้
ป่าคือกันแม่นค่ะ
อ๋อ
มันก็เป็นต้นไม้คือกันบัดที่นี่ไอ้ต้นนี้แฮงตะฟ้าวใหญ่
ไม้ป่า
พอจะมีต้นอื่นอยู่นำฟ้าวขึ้นเลยค่ะ
โอ้
แม่นค่ะ